อุ้ยทำไม โอเคดูดีนะ มีไฝเม็ดเป้งๆเลย
โอ้โหนี่อันนี้สิว
อ๋อสิวนี่มันไฝ โอเคอ่ะยังเป็นนมเป็นเน่าอยู่นะฮะ โอเค เป็นไง เป็น short หรือเป็น long ยังยืนต่อหรือเปล่า
ครับก็สำหรับช่วงบ่ายๆนะฮะก็มีบางช่วงบางตอนนะฮะ rebound นะฮะเขียวๆขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะฮะตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เปิดมานะฮะ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาบวกขึ้นมาได้นะฮะแต่ก็หลังจากบวกขึ้นมาได้นะฮะสักแป๊บหนึ่งนะก็ก็ถอยลงมาบ้างเหมือนกันนะสำหรับตลาดหุ้นบ้านเรานะฮะไปดูในส่วนของ
ค่ะ
เอส ห้าสิบ แซด สองหนึ่ง กันดีกว่านะครับ ล่าสุดนะฮะอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดครับผม
ค่ะ
rebound ขึ้นมาได้บ้างนะจากตั้งแต่ช่วงเช้าเช้าเนี่ยนะฮะ แถวแถว โอ้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ หลุดครับผมโปรแกรมหลุดครับ
โอเค <laughs> โปรแกรมหลุดนะ
โอเคมาแล้วฮะสักครู่นะครับ
ค่ะ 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 อืมสวัสดีพี่ม่อนและกำนัน สวัสดีค่ะ อ่ามาแล้วใช่ไหมโปรแกรมช่วย
โอเคมาแล้วครับผม จากที่ช่วงเช้านะลงไปทำโลแถวเก้าหกสอง ก็คือเปิดนี่เปิดร่วงต่ำเลยนะฮะแล้วก็ค่อยๆดีดขึ้นมานะทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยผมมองว่าเรามีโอกาสได้ลุ้นแล้วนะครับเพราะ
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากเห็นเนี่ย ที่คุยกันไปตั้งแต่ช่วงช่วงเช้านะฮะคือ เป้าหมายสำคัญคืออยากเห็น stop loss เนี่ยมันยกเพิ่มสูงขึ้นให้มันใกล้กว่าเดิมนะฮะซึ่ง ปัจจุบันเนี่ย stop loss ของขาลองเนี่ยมันอยู่ที่เก้าห้าเจ็ด นะครับและณตอนนี้ถ้าสมมุติว่าวันนี้สามารถที่จะปิดบวกได้ stop loss ขาลองเนี่ยมันจะยกมาอยู่ที่เก้า หกแปด นะฮะแต่ก็ต้องดูช่วง end of day นะท้ายตลาดนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะปิดเหนือเอ่อเก้าหกแปดได้หรือไม่คือลุ้นให้ปิดสูงกว่าเก้าหกแปด แล้ว ผมจะแนะนำให้เปิดลองณรอบนี้นะหลังจากที่เรารอกันมาตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ นะครับผมอ่านี่คือคือภาพสิ่งที่เราอยากเห็นนะซึ่งวันนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ลุ้นนะส่วน time frame หนึ่งชั่วโมงยังนิ่งๆฮะยังไม่ทำอะไรครับ
Time frame หนึ่งชั่วโมง เป็นยังไงให้นิ่งทรงมันเป็นยังไงให้นิ่ง เห็นทรงรออยู่
คือ ยังอยากให้นิ่งอยู่เพราะว่าเอ่อผมผมอยากเห็นภาพ time frame daily ให้ให้มันชัดกว่านี้ก่อนนะแล้ว time frame เล็กเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามไปครับผมเพราะว่าถ้าสมมุติว่าดูจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะณตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันยังคงเป็นลักษณะของชุดการ rebound ตัว แล้วจุด stop ของเขาอะ time frame หนึ่งชั่วโมงยังอยู่ค่อนข้างลึกเพราะฉะนั้นผมจึงอยากเห็นแท่งถัดมาเนี่ยนะฮะปิดบวก นะฮะให้ได้จุด stop ใน time frame หนึ่งชั่วโมงมันก็จะใกล้มากยิ่งขึ้นนะมันซึ่งซึ่งมันก็เอ่อน่าจะสอดคล้องกับ time frame daily ไปด้วยครับผม
อืมก็รอแท่งสุดท้ายใช่ไหมฮะจุย
ใช่ครับ รอแท่งสุดท้ายครับ
อืม
รอ รอไหวไหมฮะ
โอ้ ไม่ไหววะ
<laughs>
แซวเล่นแซวเล่น
สวดมนต์ครับพี่ม่อน สวดมนต์จะทำให้เรารอไหว สวดมนต์ครับ
โอ้ยเก้าหกสองปากเก้าเจ็ดสองมันสิบจุดแล้วนะ แองนะเนี่ย
ครับไม่เป็นไรครับ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
จากข้างล่างมาข้างบนไอจุยให้รออีกสิบจุดโอ้ยอ่ะรอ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  ได้ได้ได้อ่ะ ก็ถ้าในกรณีวันนี้แท่งชั่วโมงปิดที่เก้า แปดเราก็สามารถเบสหน้าลองได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
แล้วตลาดทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งที่อินเด็กซ์มันก็แดงๆ ไอ้ฟิวเจอร์มันก็บวกบวกอะไรทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
เอ่อ เอ่อ อย่างนี้ฮะ ต้องมาดูที่ตัว underlying ของเขาก็คือดัชนีเซ็ตห้าสิบ คือ เซ็ตห้าสิบเนี่ย underlying นะฮะ ก็ฟื้นขึ้นมาเหมือนกันนะฮะ ฟื้นขึ้นมาเหมือนกัน นั่นหมายความว่า
อืม
เอ่อ เจ้าหุ้น Big Cap อะนะ หุ้น Big Cap โดยเฉพาะ เอ่อ กลุ่มธนาคาร กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ สองกลุ่มเนี้ย วันนี้เนี่ยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัว lead ตลาดสำคัญเลยทีเดียว มาดูกลุ่มแบงค์ครับ นะฮะ
ค่ะค่ะ
กลุ่มแบงค์สังเกตดูนะฮะ แทบจะทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่นะ
อืม
วันนี้บวกกันหมดเลยนะฮะ เอ่อผลกระทบ
ค่ะ
เชิงบวกจาก เอส ซี บี เอ็กซ์ นะฮะ ยังไม่ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ
ยังไม่เสด็จยังไม่เสด็จ
นะครับ อ่ายังไม่เสด็จ หมายถึงเสด็จขาขึ้นนะฮะ ยังไม่ มันยังไม่จบนะฮะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลุ่มแบงค์เนี่ยน่าจะเป็นตัวช่วยสำคัญนะ ที่ทำให้ เอ่อ ดัชนีเซ็ตห้าสิบนะฮะ เอ่อ performance น่าจะดีกว่าตัวดัชนีเซ็ตนะครับผม
อืม
นอกเหนือจากกลุ่มแบงค์เนี่ย วันนี้เราก็เห็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ บวกขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่ายัง ยังไม่เห็นชุดกลับตัวของกลุ่มนี้นะ ต้องรออีกหน่อยครับผม สำหรับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อืมได้ได้โอเคนั่นก็เป็นเรื่องราวของตัว Index แล้วก็ เอส ห้าสิบ Series Z นั่นเองนะคะลงทุน ได้ อ่า ทองคำเป็นเลยไหมทองคำอัปเดตตอนเย็น
ครับผม สำหรับทองคำนะฮะ ช่วงเย็นๆบ่ายๆแก่ๆนะครับ rebound ขึ้นมาได้บ้าง ล่าสุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญนะ ก็อยู่แถวบริเวณแนวต้านวันนี้ที่เรามองเอาไว้คือแถว หนึ่งเจ็ดสี่สอง นะฮะ ใครยังไม่ได้ short ก็ถือว่าเป็นโอกาสนะฮะ แถวแถวโซนนี้สำหรับการเทรดเล่นสั้น time frame สี่ชั่วโมง เป้าหมายทางด้านล่าง หนึ่งเจ็ดสองสี่ นะครับผม ส่วน time frame daily ก็ยัง short เหมือนเดิม stop loss เนี่ยกดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญครับผม
ค่ะอ่ะได้ค่ะ ยู เอส ดี เหมือนเดิม
ยู เอส ดี เหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยนะถึงแม้ว่าจะ ไม่ค่อยแรงเมื่อเทียบเท่ากับช่วงสองวันที่ผ่านมานะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะฮะแนวโน้มเนี่ยยังไม่เปลี่ยนสำหรับ ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์นะยังคงภาพของการอ่อนค่าล่าสุด สามสิบสามบาทแปดสิบสี่ ลอง ยู เอส ดี Future Stop Loss สามสิบสามบาทสามสิบเจ็ด นะครับส่วน Trailing Stop สามสิบสามบาทหกสิบสามสตางค์ครับ
อืม ก็ใกล้ๆกันนะ stop loss กับ trailing stop
ครับผม
โอ้ เงินบาทไปแรงนะเนี่ยสามสิบสี่แล้ว โอเค แล้ว single stock future โอ้มี อ่ะ มาเลย มีหุ้นตัวหนึ่ง อยากจะถามจุ้ยเกือบขี้แตกนะ
สำหรับ Single Stock Future นะ Advance วันนี้ยังสามารถอยู่ในแดนบวกได้นะครับ
ค่ะ
เปิดต่ำนะแต่ค่อยๆ rebound ขึ้นมาล่าสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทห้าสิบ นะขา long stop หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทห้าสิบ นะครับถัดมาก็แบมฮะ บี เอ เอ็ม ก็ยังทรงๆนะวันสองวันนี้
อืม
ล่าสุด สิบแปดบาทหกสิบ Stop Loss สิบแปดบาทห้าสิบ นะครับ ตัวถัดมา บี ซี เอช โอ้โหวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าวนเวียนอยู่แถวจุด Stop Loss ทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้ Stop Loss ของเขา ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ นะฮะระมัดระวังกันนิดนึงนะครับถัดมา บี ที เอส นะ บี ที เอส ฟื้นขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะวันนี้อยู่ในแดนบวกได้ล่าสุด เก้าบาทห้าสิบห้า ครับขา long Stop Loss เก้าบาทสามสิบห้า นะครับ ตัวถัดมาที่อยู่ขา short คือ
ค่ะ
คอมเซเว่น ครับ
คอมเซเว่นค่ะ
ล่าสุดหกสิบหกบาทห้าสิบ ขา short เนี่ย stop loss เจ็ดสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะฮะแถวๆโซนตรงนี้นะฮะ ส่วน trailing stop ก็จะอยู่ที่
ค่ะ
หกสิบเจ็ดบาทห้าสิบ นะครับ แล้วก็วันนี้ที่แนะนำนะฮะก็คือตัว สเต็กครับผม ตัวที่แนะนำเปิด
ค่ะ
long มาใหม่นะฮะคือ สเต็กนะฮะล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สิบสี่
อืม
บาทนะครับผม นะฮะแล้วก็ volume นี่ต้องบอกว่า peak มากๆเลยนะฮะ คือเราไม่ได้เห็น volume ของ สเต็กเนี่ยนะฮะเยอะขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่นู่นเลย เอ่อช่วงเดือนมิถุนาช่วงกลางปีเลยนะฮะณตอนนี้เนี่ย volume เพิ่มสูงขึ้นนะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือมีลักษณะของการยก low break high เพราะนั้นผมมองว่าเอ่อ สเต็กนะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับในการเอ่อเข้ามาเปิด long รอบใหม่นะรอบนี้นะโดยมีจุด stop loss ที่ สิบสองบาทแปดสิบ ครับ
อืม
ครับหมดแล้วครับ
สิบสี่บาทเนาะมันไล่มาเนาะ
ครับผม
ถ้ามีหุ้นตัวหนึ่งที่คุณช่วยแบบเข้าได้เลยเพ่พอเข้าไปแล้วมันก็ตึ๊ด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 กดลงมา
ตัวไหนครับผม
คุณทรูทรูเมื่อเช้า
อ๋อ True
ดูสิดูสิ
อ่า สำหรับ True นะฮะยังไม่เสียอาการนะนะครับยังไม่เสียอาการ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่สี่บาท stop loss ของเราเนี่ยสามบาทเจ็ดสิบหกนะครับอ่า
อืม
เพราะฉะนั้นยังลุ้นได้ครับ
โอเคโอเค อ่ายังลุ้นได้ แรงนะเออ
แรงครับ volatile เนี่ยค่อนข้างสูงนะฮะเอ่อตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วนะฮะโอ้โห volatile สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเข้าเนี่ยก็ต้องเบามือหน่อยนะฮะความผันผวนสูงมาก
อืม ค่ะ โอเคอ่ะนั่นก็เป็น True นะฮะทุนอ่า ส่วนหุ้นคำถามนะของของช่วยหมดแล้วใช่ไหมฮะ Single
หมดแล้วครับ
Stock Future อ่าอ๋อมีนักทุน Single Stock Future True จะอยู่ฝั่งไหนดีพี่จุ้ย
ฝั่งรองครับผม
ลอง <laughs> เขาเข้าแต่เช้าแล้ว อ่ารบกวน ไอ ที ดี ไอ ที ดี ก็มีข้อมูลตั้งแต่เช้าแล้วนะอ่ะเชิญค่ะคุณจุ้ย
ใช่ ไอ ที เนี่ยเราคุยกันตั้งแต่เช้านะครับแล้วก็ จุดที่ที่เราให้ความสำคัญนะฮะก็คือสองบาทสามสอง นะฮะก็คือวันนี้เนี่ยอยากให้ปิดเหนือสองบาทสามสองแล้วก็จะเข้าไป follow ได้ นะโดยให้ดูจุด stop loss ที่สองบาทยี่สิบสี่นะซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากเข้าไวเนี่ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีแท่งที่ปิดเหนือสองบาทสามสิบสองไปแล้วนะฮะตั้งแต่ อืมตั้งแต่ช่วงเช้านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็สามารถเข้าได้เลยเหมือนกันสำหรับ ไอ ที ดี ครับ
อืม ไอ ที ดี ก็เข้าได้เลยนะฮะ stop loss คืออีกทีเนาะ stop loss
Stop สองบาทยี่สิบสี่ครับ
ส่งมายี่สิบสี่ค่ะ ได้เลย อ่ะมาเลยนะคุณฝากคำถามมาได้เลยอ่ะบ้านปู บ้านปูนั่งทุนน่าจะเข้าเมื่อเช้าสิบสามบาทกว่าตอนนี้มันถอยลงมาต้อง stop loss ตรงไหนไหมอ่ามีคำถาม
สำหรับบ้านปูนะฮะจุด stop loss ของเขา อยู่ตรงนี้นะฮะสิบสองบาทสิบครับ
อืม ค่ะสิบสองบาทสิบ ได้เลยค่ะ อ่า ที ที เอ short ได้ไหมฮะ ที ที เอ
คือ ที ที เอ อ่ะก่อนอื่นต้องบอกว่ามันยัง แนวโน้มเนี่ยภาพรวมเนี่ยยังยังมองลงอยู่สำหรับ ที ที เอ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า short วันนี้เนี่ยก็ต้องต้องยอมรับตรงนี้ก่อนว่ามันไม่ใช่ไม้แรกๆนะฮะสำหรับการ short ที ที เอ ถามว่า short ได้ไหมก็ short ได้ฮะเพราะแนวโน้มมันยังไม่เปลี่ยนและแถมวันนี้เขา rebound ขึ้นมานะฮะแต่ว่าก็ต้องน้อยๆหน่อยเพราะว่าเราเนี่ยเข้ากลางทาง นะเข้ากลางทางทีเดียวเพราะฉะนั้นเอ่อลองดูฮะว่าจุดหนีเนี่ยเราเราโอเคไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่ะ
จุดนี้อยู่ที่ขา short นะฮะ สิบสามบาทหกสิบครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม โอเค อ่าคำถามหุ้นอีออนนะฮะหุ้นที่โดนถล่มลงมา
อีออนก็ยังไม่ฟื้นนะฮะ ยังไม่ฟื้นครับผม หลังจากที่หลุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปสุดที่ตรงไหนนะ
อืม
หลายคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ แถวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยเป็นแนวรับหรือเปล่า รับได้หรือยังนะฮะ ในมุมผมยังตอบไม่ได้ว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า
อืม
ยังตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
รอก่อน
รอก่อนนะฮะอ่า Sonic S O N I C ค่ะ
โอ้โห ก็ยังไม่ซื้อเหมือนกันสำหรับโซนิกนะครับ เอ
อืม่
อ จุดเปลี่ยนสำคัญตั้งแต่หลุด ห้าบาทสิบ ครับผม
ค่ะค่ะ
นะฮะ ครับ
เอะ ต่อไป เอ จี อี อ่ะคำถามมาเรื่อยๆนะช่วงนี้พอคุณจุ้ยพูดฟิวเจอร์ไปหมดแล้ว
เอ จี อี นะฮะ เอ่อ ผมมองว่าได้ ได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้นนะฮะ วันนี้ย่อเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสในการ ในการเข้าซื้อก็ได้นะครับ ส่วนจุด stop ก็ สองบาทแปดสิบหก ครับ
ค่ะ เอเชียนค่ะ
เอเชียนยังไม่ซื้อครับผม
ค่ะ บางจากพาวเวอร์ค่ะ
บี ซี พี จี ก็ยังครับผม เดี๋ยวรอให้เขากลับไปยืนเหนือ
ค่ะ
สิบสี่ บาทค่อย follow ก็ได้ครับ
ค่ะ จี เอส ซี ค่ะ
G
เอส
S
ซี
C จี เอส ซี ความผันผวนรุนแรงมาก บอกไว้ก่อน
โอ้อย่าเล่นเนาะ
อ่า ก็ คนถามแสดงว่าอยากเล่น
ไส้บนขนาดนี้
คนถามแสดงว่าอยากเล่นนะครับ
<laughs> แต่ไส้แบบแทงทะลุ
อ่าแต่ไส้ข้างบนเนี่ย
มีด มีดคู่
อืม ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยสวยโดยเฉพาะ
ปลายมีด
เอ่อ ไส้มันไปอยู่ทางด้านบนนะ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะและความผันผวนก็
ปลายมีดคู่แทงทะลุ
สูงมากเหมือนกัน ถ้าจะมาไล่ตรงเนี้ย มีความเสียว stop loss ใน time frame daily เนี่ย บาท หกสิบสี่ ลึกไหม ผมเชื่อว่าทุกคนต้องบอกว่าลึกแน่นอนและรับไม่ได้ ทีนี้ถ้าอยากจะเทรดจริงๆนะ เอาไง มาดู time frame สั้นครับผม อ่ะ เราพยายามหาทางออกให้นะฮะ อ่ะ
อ่า
สำหรับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะ จุดหนีเท่าไหร่เอ่ย บาท เจ็ดสิบเจ็ด ไหวไหมนะฮะ แต่ว่า เอ่อ แท่ง ที่ ที่ปิดไปตอนประมาณบ่ายสามเนี่ย มันเป็นแท่งที่ร่วงลงมาค่อนข้างยาวนะฮะ แล้วก็ เอ่อ หลุด บาท เก้าสิบหก ด้วย เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ถ้ามองในเชิง trailing stop ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย การหลุดบาท เก้าสิบหก เนี่ย ไม่สวย ไม่สวยครับผม
ค่ะอืมไปค่ะ ไม่เอานะ เอ โอ ที ค่ะต่อไป
สำหรับ เอ โอ ที นะครับ เอาภาพใน time frame daily เนี่ยนะฮะ อาจจะต้องอาจจะต้องรอสักหน่อยนะฮะ รอสักหน่อย รออะไร รอกลับไปปิดเหนือ หกสิบสองบาทห้าสิบ นะฮะ แล้วค่อย follow ตามก็ได้ อันนี้สำหรับคนที่เก็งกำไรสั้นๆ สายเก็งกำไรนะฮะ ส่วนสายเก็บของ นะฮะ
ค่ะ
สายเก็บของก็ทยอยทยอยเข้าได้แล้วนะ เพราะว่าภาพ time frame weekly เนี่ยถือว่าถือว่าดูดีขึ้นนะณช่วง
ค่ะ
เดือนเดือนที่แล้วเดือนที่ผ่านมาถือว่าดูดีขึ้นสำหรับ เอ โอ ที ครับผม
จี พี เอส ซี
สำหรับ จี พี เอส ซี ก็ยังครับผม
อืม ต่อไปเจมาร์ทค่ะ
เจมาร์ทโอ้โหยังครับยังไม่ซื้อครับ
ค่ะ เอ็น ดับเบิลยู อาร์ นวรัตน์
เอ็นดับเบิลยู อาร์ โอเคตัวนี้น่าสนใจ
คอนสตรัคชั่น
อ่าเพราะว่า วันนี้กลุ่มนี้มานะวันนี้กลุ่มนี้มาเพราะฉะนั้นเอ็น
ค่ะค่ะ
ดับเบิลยู อาร์ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ เอ่อสิ่งที่ผมอยากจะลุ้นก็คืออยากจะลุ้นให้เขาปิดเหนือหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ ซึ่ง
อืม
ดูอาการแล้วน่าจะปิดเหนือหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ได้และโดยเฉพาะใน
ค่ะ
time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ มี
อืม
แท่งที่ปิดเหนือหนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ไปแล้วครับ นะฮะตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเข้าไวก็ถือว่าเข้าได้เหมือนกันวันนี้อาจจะไม่ต้องรอพรุ่งนี้ก็ได้ส่วนจุด
ค่ะ อืม
stop loss นะครับให้ดูที่เก้าสิบเก้าสตางค์ครับ
ค่ะ เค ซี อี
เค ซี อี โอ้โห ยังครับ ยังไม่ซื้อครับ
ค่ะ เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี จี
เอ็กซ์ พี จี ก็ยังไม่ซื้อครับ
บี ดับเบิลยู จี
บี ดับเบิลยู จี
ถามหุ้นแต่ละตัวซับซับเบอร์อ่าอีกตัวหนึ่ง
บี ดับเบิลยูจีก็ยังครับ
เอส ซี จี พี เหมือนเดิมฮะ เอสซี
เอสซี จี พี
สยามแพคเกจจิ้ง
ก็ ยังครับยังไม่ซื้อครับ
อืม อ่า ธานี
ยังครับ
เอเจ
เอ เจ เอ เจ ผมว่ายังได้ลุ้นนะยังได้ลุ้นสำหรับใครที่มีของสามารถถือได้ส่วนใคร
อืม
ที่ไม่มีของแล้วอยากจะเข้าผมมองว่าก็ ก็ตรงเนี้ยก็ การถอยลงมานะชุดเอ่อตั้งแต่ วันจันทร์อ่าวันพฤหัสวันจันทร์วันอังคารชุดที่ถอยลงมาเนี่ยแล้วแล้วไม่หลุดยี่สิบบาท แถมวันนี้สามารถปิดบวกได้เนี่ยผมมองเขาเป็นการถอยเพื่อ เพื่อบวกขึ้นไปได้เพื่อเด้งขึ้นไปได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เอเจ
อืม
ก็เลยน่าสนใจแล้วให้ดู stop ที่ยี่สิบบาทครับ
ค่ะ โอเค อ่ะ ก็ส่วนหุ้นกลุ่มรับเหมาพี่จุ้ยตอบไปหมดแล้วนะคะ ซี เค Steak นวรัตน์อ่า ต่อไปตั้งแต่เช้าแล้วนะคะนักทุนค่ะ เอ่อ ต่อไปหุ้น อ่า เอ ดับเบิลยู ซี
เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ใครมีของก็ยังยังถือได้นะครับ
ค่ะค่ะ
Stop Loss อาจจะลึกนิดนึงอยู่ที่ สี่บาทยี่สิบสี่ ครับ
อืม ซี เค พี Power ค่ะ
ซี เค พี Power ยังอยู่ในระยะสะสมกำลังกันอยู่นะครับนะเอ่อแต่อย่างน้อยแต่อย่างน้อยนะฮะช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยการที่เขาไม่หลุด ห้าบาทยี่สิบห้า เนี่ยก็ก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดูดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยากจะเก็บเนี่ยผมผมคิดว่าก็เริ่มเริ่มทยอยเข้าได้บ้างแล้วฮะสำหรับ ซี เค Power แล้วก็ให้ดูจุด stop loss ที่ ห้าบาทยี่สิบห้า ครับผม
อี พี จี น่าซื้อลงทุนไหม
อี พี จี
ค่ะ
ยังครับรออีกหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ คาราบาวกรุ๊ปค่ะ ซี บี จี
รอครับ
เอ็น อาร์ เอฟ ค่ะ
เอ่อรออีกหน่อยครับ
ค่ะ เค ที ซี
เค ที ซี รอครับ
เอ็น เอส แอล
อะไรนะฮะ เอ็ม เอ็น
เอ็น เอ็น เนเธอร์แลนด์ เอ็น เอส แอล
ยังครับ
อืม อ่ะ ต่อไป ที ซี ซี
ที ซี ซี นะฮะก็มีของให้ถือไปก่อนแล้วก็ให้ดูสต็อปที่บาทห้าสิบเอ็ดครับผม
ค่ะ ค่ะ เจเอ็มที
ถ้าจะไล่ถ้าถ้าอยากจะไล่ซื้อเนี่ยก็แล้วแต่ครับผมจะจะจะรับได้หรือเปล่าความผันผวนมันก็พีคมากๆเลยนะฮะแล้วลองดูฮะจุดนี้บาทห้าสิบเอ็ดตัวเองรับไหวหรือไม่ครับผม
ค่ะ ไล่ซื้อ อืม ค่ะ โอเค อ่ะ ต่อไปตัวไหนอีกล่ะ เอ่อ เจ เอ็ม ที ไปแล้วยัง
เจ เอ็ม ที ยังไม่ซื้อครับ
J ค่ะ เอ เอส ค่ะ
เอ เอส
อืม
เอ เอส ยังครับผม
ค่ะ เอ็น เอ็น ซี แอล ค่ะ
ยังครับ
ชอทวี ซี เอช โอ
ซี เอช
โอ
โอ ยังครับ
อืม ซี พี ไอ
ซี พี ไอ ซี พี ไอ ก็ถ้าจะไล่ก็ระมัดระวังแล้วกันนะครับ
อืมอืม
stop อยู่ที่ สี่บาทสามสิบ นะฮะส่วน trailing stop เนี่ยให้เอาราคาปิดอ่าวันนี้ปิดเท่าไหร่เนี่ยให้ลบออกด้วยสามสิบตังค์นะก็จะเป็น trailing stop ครับผม
ค่ะ ค่ะ โอริค่ะ โอ อาร์ ไอ
โอริอืม
อืม
ยังครับผม
ค่ะ เอ่อ Global G L O B A L
Global เดี๋ยวเดี๋ยวรอหน่อยแล้วกันนะครับ รออะไร
จ้ะ
รอเงื่อนไขเขาปิดเหนือ ยี่สิบเอ็ดบาทสิบ ค่อย follow ครับ
เคแบงค์ค่ะอู้ว้าวว้าวว้าว
K-Bank อ่า K-Bank เนี่ยวันนี้ผมมองว่าน่าสนใจนะฮะสาเหตุที่มองว่าน่าสนใจเพราะว่าไอ้สองวันเนี่ยที่ยังไม่ไล่เนี่ยเพราะว่า stop loss อยู่ข้างล่างลึก หนึ่งร้อยสิบแปดบาทห้าสิบ นี้สำหรับคนเข้าระหว่างทางนะสำหรับคนเข้าระหว่างทางแล้ววันนี้เนี่ยถ้าสมมุติเขาปิดบวกได้สูงกว่าเมื่อวานนี้แปลว่าอะไรแปลว่า stop loss เนี่ยนะฮะมันจะยกมาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาทห้าสิบนะฮะซึ่งมันมันมันใกล้ขึ้นถ้าเทียบกับราคาตรงนี้นะฮะบวกกับ ฐานแถวแถวร้อยร้อยสามสิบร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะก็เอ
อืม่
อเป็นแนวปะทะเป็นแนวปะทะเห็นไหมฮะ
การหน้าปะทะ
มีแนวรับมีแนวต้านอยู่ของเขาตรงนี้หลายหลายรอบเหมือนกันครับผม
ค่ะ ค่ะโอเค เอส ซี บี
เอส ซี บี
อืม
เอส ซี บี ยังไม่ซื้อครับผมถ้าจะซื้อไล่ซื้อยังไม่ซื้อครับผม
อืม โอเคได้ค่ะอ่ะพอแล้วเนาะคุณจุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณจุ้ยก็อธิบายไปซื้อไม่ซื้ออ่ะ แล้วแต่นักลงทุนตัดสินใจกันแล้วกันนะคะในหุ้นบางตัวสำหรับกราฟเทคนิคนั่นเองนะคะนักลงทุนอยู่ที่ความต้องการและความรู้ของนักลงทุน